สวัสดีครับ ผมจะมาทำกรงเล็บปีศาจดึงออกมานะฮะ แบบนี้หรือจะหนึ่งแผ่นก็ได้ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำนะฮะ เป็นขั้นตอนแบบนี้นะฮะ เราก็ให้ เป็นสี่เหลี่ยม ไม่รู้จะเห็นไหม เห็นยัง สี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็รีด ก็พับสี่เหลี่ยมเข้ามา ก็พับ เข้ามา นี่ แบบนี้ สองข้างเลยนะ แล้วก็พับเข้ามา เฮ้ย อืม พับเข้ามาให้เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็พับสองเป็นสองทบ ทำให้ ทบที่สอง มันไปตรงกับแหลมๆ ตรงปลายนี้ ก็จะยากนิดหน่อย แค่สองทุบนะพับแค่สองทุบ สามทุบไม่ได้นะ ก็ได้แล้ว เห็นรูตรงนี้ไหมฮะ ก็เอาไปตรงนี้ ไปตรงนี้ <coughs> สอดเข้าไป เนี่ยก็เสร็จแล้วนะฮะ แล้วเหลือแค่เอาเอานิ้ว ไปสอดตรงรู เห็นนะฮะ รูนี้ เข้าไปเป็นแบบนี้ นี่ฮะ ผมก็เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูที่ผมเตรียมไว้นะฮะ นี่ฮะผมเตรียมไว้แล้ว ผมเอาไปตกแต่งเพิ่มมานะฮะใครอยากตกแต่งก็ไปตกแต่งนะฮะ คลิปก็ได้จบกันที่เรียบร้อยกับคลิปนี้แล้วผมมาสอนอีกแบบหนึ่ง บาย